หนองสาหร่าย แผ่นดินร้อนระอุ สงครามกำลังตัดสินชะตาแผ่นดิน กองทัพสองฝ่ายยืนประจันหน้า วันนี้ไม่มีผู้ใดถอย บนคอช้างศึก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยืนหยัดเพื่อเอกราช ย่างก้าวของช้างศึกสะเทือนผืนดินดังหัวใจสงคราม เสียงท้าทายดังก้อง ศักดิ์ศรีกษัตริย์ไม่อาจยอมจำนน มกุฎราชกุมารหงสาวดีรับคำท้าโดยไม่ลังเล ช้างศึกสองเชือกพุ่งเข้าหากัน เกียรติยศนำหน้าความตาย สนามรบประทุเป็นความโกลาหล ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย คชสารปะทะแรงชนสะเทือนฟ้าดิน งาช้างขูดประสาน ชะตากรรมเริ่มชัดเจน จากสายตาทหาร การต่อสู้ยิ่งใหญ่ดังเทพเจ้า อาวุธฟาดฟันกลางอากาศ เส้นบางๆระหว่างแพ้กับชนะ พระมาลาเฉียดคมศัตรู แต่พระนเรศวรไม่ถอย ช้างศึกสยามเข้ากดดัน ความได้เปรียบเริ่มเปลี่ยนข้าง ง้าวถูกยกขึ้นเหนือพระเศียร วินาทีแห่งการตัดสิน ศึกชี้ชะตาแผ่นดิน มกุฎราชกุมารเอนล้ม สนามรบเงียบงัน ช้างศึกแยกออกจากกัน ชัยชนะเป็นของสยาม เหนือชัยชนะ พระนเรศวรให้เกียรติคู่ต่อสู้ จากวันนั้น ชื่อยุทธหัตถีถูกจารึกชั่วกาล